ซ้ายมือด้วยนะคะ
ครับ
พาไป กำแพงแสนผ่านนครปฐม บ้านปรีชา ใหญ่ก็ พานั่งรถ ตู้ ทัวร์ รถตู้ก็ต้องมีบัตรมาแวะจอดตาม มีต๊อกบัตรด้วย ลงเวลาผ่าน ก็ทำเวลา รถเส้นนี้เป็นรถวิ่งจากกรุงเทพไป สุพรรณบุรีโดย ใช้เส้นทางผ่าน นครปฐมกำแพงแสน ลุงใหญ่ไปลงที่กำแพงแสน เพื่อเดินทางไปซื้อรถให้ลุงเล็กที่ บางเลน บางเลนจากบางเลนนครปฐมห่างกันประมาณ สามสิบกว่ากิโล จากกำแพงแสนสิบกว่ากิโลก็ถึงบางเลนแล้ว บางเลนอย่าลืมมีสองอันบางเลนสุพรรณด้วย อันนี้เป็นบางเลนนครปฐม เอางี้ละกันพาชมเมืองเมืองนครปฐม บ้านเกิดลุงใหญ่ เพราะแม่เป็นคนนครปฐม
หน้าโรงพยาบาลครับ
ถึงโรงพยาบาลนครปฐมแล้ว ครับโรงพยาบาลนครปฐมมีวินมอไซค์ด้วย ครับบริเวณหน้าโรงพยาบาล ลุงใหญ่ชอบโรงพยาบาลเพราะว่า ไม่ต้องไปโรงแรม เราก็เนียนเป็นคนเฝ้าไข้ อาหารก็สะอาด ก็กางเต็นท์นอนมันในโรงพยาบาลนี่แหละ ปลอดภัยสุด ไปกางเต็นท์ในวนอุทยานก็เสียค่า ค่าที่ โดยเฉพาะยิ่งแก่งกระจานค่าที่ร้อยหนึ่ง ลุงใหญ่ไม่บอกว่าตรงไหนของแก่งอาจารย์นะครับอย่ามาฟ้องนะ เป็นเขตของร้านอาหารต่างๆเก็บตังค่าที่ทั้งนั้น
หนุ่มไปลงไหนครับหนุ่มไปลงไหน โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทีนี้รถตู้ก็เข้ามาแทนที่รถบัสเยอะเลยเพราะว่าสะดวกสบายรวดเร็วทันใจเหมือนใช้รถส่วนตัว
ที่ไหนครับ
อาชีวศึกษา ภาคกลางสี่ ถ้าเป็นลงถ้าเป็นตำรวจก็ภาคเจ็ด
เท่าไหร่คะจากแคนดัก
ถึงแล้วศาล จังหวัดนครปฐม สถานที่ทำงานของ น้องโอ นี่ที่นี่ภาคเจ็ด โอ้เงียบเหงามาก เห็นศาลหลายแห่งมันก็มันอยู่แบบเงียบๆทะมึนทะมึนแบบ เหมือนว้าเหวเล็กน้อยเหมือนคนเหงาเหมือนบ้านที่แบบไม่ บ้านบ้านสลัวสลัวแบบประเภทว่ามันอยู่แบบเหงาเหงาอยู่กันอยู่เองอยู่อะไรเงี้ย ลักษณะศาลก็จะมีเฉพาะคนที่เป็นทุกข์อ่ะ เอามาฟ้องศาล ชนะเราค่อยดีใจ ตอนฟ้องอยู่ก็ใจตุ้มตุ้มตุ้มต่อมไม่รู้ว่าจะชนะหรือแพ้เอาโอเคให้เห็นองค์พระอย่างเดียวกันแล้วกันนะ พามาดูองค์พระปฐมเจดีย์ให้ดู ภาพ ที่ตามแสง มีเทศกาลอาหารผลไม้วันที่แปด
หน้าโรงพักครับ
ถึงสถานีตำรวจนครปฐม ถนนเส้นนี้สวยมากจากองค์พระไป แยกมาลัยแมน เลี้ยวขวาไปกำแพงแสนแล้วก็ต่อไปที่บางลี่เอาแค่นี้นะครับ นี่ครับกดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์ เดินคุย ลุยถ่ายโดยลุงใหญ่ใจดี อย่าลืมกดติดตามนะครับตั้งโทรศัพท์ขึ้น เห็นตัวแดงๆใต้คลิปกดไลค์ คอมเมนต์เลื่อนขึ้นสุดครับเลื่อนขึ้นไปเรื่อยๆสามารถแสดงความคิดเห็นกับลุงใหญ่ได้ครับขอบคุณมากครับ